เรื่องใหญ่แล้วครับ ที่ผ่านมาเราฮือฮากับรถไฟลาวจีนกันใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ของจริงที่จะปลดล็อกลาวแบบถาวร ไม่ใช่เส้นทางขึ้นเหนือ แต่เป็นเส้นทางตะวันออก ล่าสุดมีความชัดเจนแล้วครับ กับโปรเจกต์ยักษ์เชื่อมลาวทะลุออกทะเลเวียดนาม ที่จะเริ่มตอกเสาเข็มกันในปี สองพันยี่สิบหก นี้แล้วครับ นี่คือกุญแจดอกสำคัญที่จะทำให้ลาวไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่เป็นประเทศที่มีทางออกทะเลเป็นของตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นความฝันสูงสุดที่รอคอยมาเป็นร้อยปี งานนี้เปลี่ยนดุลอำนาจโลจิสติกอาเซียนแน่นอน เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง ยุทธศาสตร์ใหม่ที่กำลังจะพลิกโฉมหน้าภูมิภาคอินโดจีน และเปลี่ยนชะตากรรมของพี่น้องชาวลาวไปตลอดกาลครับ ก่อนจะไปถึงจุดพีคผมขอปูพื้นฐานให้เห็นภาพเดียวกันก่อนครับ คุณผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะครับคำว่า landlocked หรือประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลสำหรับนักยุทธศาสตร์หรือนักเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ย มันเจ็บปวดนะครับแหมเหมือนเรามีบ้านหลังใหญ่ มีของดีเต็มบ้าน ทั้งแร่ธาตุพลังงาน แต่หน้าบ้านไม่มีถนนออกไปท่าเรือ จะขายของทีต้องไปง้อเพื่อนบ้าน จะส่งออกทีโดนค่าผ่านทางกินหมด นี่คือสิ่งที่สปปลาวต้องเผชิญมาตลอดประวัติศาสตร์ครับ เราเห็นลาวมีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมจีน อันนั้นดีครับ ยอดเยี่ยมมาก แต่นั่นคือการเชื่อมไปหามหาอำนาจครับ มันคือการเชื่อม North South หรือเหนือลงใต้ สินค้าลาวไปจีนได้ แต่ถ้าจะไปยุโรป ไปอเมริกา หรือไปตะวันออกกลาง มันยังต้องพึ่งพาระบบขนส่งของจีน หรือไม่ก็ต้องวกกลับมาลงท่าเรือแหลมฉบังของไทย ซึ่งต้นทุนมันก็ยังสูงอยู่ดี แต่ตอนนี้ครับเกมมันเปลี่ยน เพราะสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะทำให้ลาวกลายเป็น land-linked อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นคือโครงการรถไฟลาวเวียดนาม และการเข้าบริหารท่าเรือหวุงอ่างครับ ข้อมูลล่าสุดที่ผมรวบรวมมา และต้องขอบคุณเอกสารอ้างอิงจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ ยืนยันตรงกันครับว่า รัฐบาลลาวและเวียดนามไม่ได้แค่คุยกันเล่น ๆ แต่มีการเซ็นสัญญาจับมือกันเดินหน้าโครงการนี้แบบจริงจัง โดยมีกำหนดการก่อสร้างที่จะเริ่ม kick off กันในปี สองพันยี่สิบหก นี้แล้วครับ นี่คือกุญแจดอกสำคัญที่จะทำให้ลาวไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่เป็นประเทศที่มีทางออกทะเลเป็นของตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นความฝันสูงสุดที่รอคอยมาเป็นร้อยปี งานนี้เปลี่ยนดุลอำนาจโลจิสติกอาเซียนแน่นอน เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้โลกเราในปี สองพันยี่สิบหก ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ เราเห็นชัดเจนครับว่าอเมริกาเน้น America First เขาถอยกลับไปดูตัวเองมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ยังพยายามกีดกันจีนและพันธมิตรของจีน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเอเชียบ้านเราคือการรวมตัวที่แน่นแฟ้นขึ้นครับ การที่ลาวร่วมมือกับเวียดนามสร้างทางรถไฟจากเวียงจันทน์วิ่งยาวประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทะลุเทือกเขาอันนำไปโผล่ที่จังหวัดฮาติ๋งของเวียดนาม และเชื่อมต่อไปยังท่าเรือหวุงอ่างหรือหวุงอ่างพอร์ต นี่คือ Master Stroke หรือหมากเด็ดทางยุทธศาสตร์เลยนะครับ ทำไมรู้ไหมครับ เพราะท่าเรือหวุงอ่างเนี่ยไม่ใช่แค่ท่าเรือธรรมดา แต่รัฐบาลเวียดนามใจป้ำมากครับ ให้สิทธิ์ลาวในการบริหารจัดการท่าเรือเทียบเรือหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองและหมายเลขสาม พูดง่ายๆ คือ ยกสัมปทานให้ลาวดูแลเสมือนเป็นท่าเรือของลาวเองเลย สัดส่วนการถือหุ้นลาวถืออยู่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ในกิจการท่าเรือนี้ครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ลองคิดดูนะครับ ประเทศที่ไม่มีทางออกทะเลมาเป็นพันปี จู่ๆวันหนึ่งมีท่าเรือเป็นของตัวเอง ธงชาติลาวจะไปโบกสะบัดอยู่ที่ริมทะเลจีนใต้ เรือสินค้าจากทั่วโลกที่มาเทียบท่าที่นี่ จะถือว่ามาส่งของให้ลาวโดยตรง ไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องโดนกดราคาค่าผ่านทางซ้ำซ้อน
นี่แหละครับ คือสิ่งที่ปูตินพยายามบอกชาวโลกเสมอว่า Multipolar World หรือโลกหลายขั้วอำนาจมันต้องหน้าตาแบบนี้ คือแต่ละประเทศต้องมี independence หรือมีความเป็นอิสระในการพึ่งพาตัวเองได้ ไม่ใช่ต้องไปง้อใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าลาวพึ่งแต่ไทยก็กลัวไทยปิดด่าน ถ้าพึ่งแต่จีนก็กลัวติดกับดักหนี้จีน แต่พอมีทางออกไปเวียดนามปุ๊บ อำนาจการต่อรองของลาวจะสูงขึ้นทันทีครับ แล้วโครงการนี้มันดียังไง ทำไมต้องสร้างเส้นทางรถไฟสายนี้ มูลค่าการลงทุนประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทครับ เป็นการร่วมทุนกันระหว่างกลุ่มทุนใหญ่ของลาวคือ พี ที แอล Holding และกลุ่มเดอกายักษ์ใหญ่ก่อสร้างของเวียดนาม ไฮไลท์มันอยู่ที่ระยะทางครับ จากเวียงจันทน์ไปออกทะเลที่หวุงอ่างเนี่ย ระยะทางสั้นกว่าการขนของจากเวียงจันทน์มาระยอง หรือแหลมฉบังของไทยนะครับ แถมเส้นทางนี้เป็นส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก หรือ East West Economic Corridor มีการประเมินกันออกมาแล้วครับว่า ถ้าทางรถไฟเสร็จ และท่าเรือพัฒนาเต็มรูปแบบ จะช่วยลดต้นทุนการขนส่งสินค้าให้ลาวได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณพระ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือกำไรเนื้อๆเลยนะครับสำหรับธุรกิจส่งออก โดยเฉพาะสินค้าหนักๆที่ลาวมีเยอะมาก เช่น แร่โพแทช ถ่านหิน แร่บ็อกไซต์หรือสินค้าเกษตร ที่ผ่านมาขนทางรถบรรทุกมันแพง พอเปลี่ยนมาลงรถไฟแล้วพุ่งตรงลงเรือที่ท่าเรือของตัวเอง ต้นทุนหายไปเกือบครึ่ง แบบนี้สินแร่ในลาวจะเนื้อหอมขึ้นมาทันที นักลงทุนต่างชาติที่เคยลังเลเพราะค่าขนส่งแพง ตอนนี้เตรียมเงินมาลงที่ลาวได้เลย แหม พูดมาถึงตรงนี้คนไทยบางคนอาจจะเริ่มคิ้วขมวด เริ่มรู้สึกว่า อ้าว เฮ้ย เคน และแบบนี้ไทยเราไม่เสียผลประโยชน์หรอ เขาไม่มาใช้ท่าเรือเราแล้วนี่ ใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งมองโลกในแง่ร้ายแบบนั้นครับ ในมุมมองของนักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ที่เข้าใจเกมของโลกใหม่ เราต้องมองให้ขาดครับ การที่เพื่อนบ้านเรารวยขึ้น แข็งแกร่งขึ้น มันเป็นผลดีกับเราเสมอครับ ลองมองมุมนี้ครับ เส้นทางรถไฟสายนี้มันไม่ได้เริ่มที่เวียงจันทน์เฉยๆแต่มันเชื่อมกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สาม ที่จังหวัดนครพนมด้วยครับ นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าพี่น้องชาวอีสาน นักธุรกิจไทยในภาคอีสาน แทนที่จะต้องขนสินค้าล่องลงมาที่กรุงเทพหรือชลบุรี เพื่อออกทะเล ซึ่งรถติดและไกล ต่อไปในอนาคต ท่านสามารถส่งของข้ามโขงที่นครพนม ขึ้นรถไฟลาวไปออกทะเลที่เวียดนามได้เลย โอ้โห นี่คือทางเลือกใหม่นะครับ นี่คือ opportunity ของคนอีสานชัดๆ ครับ มันคือการเปิดประตูการค้าฝั่งตะวันออกอย่างแท้จริง สินค้าไทยจะไปจีนตอนใต้ ไปญี่ปุ่น ไปเกาหลี ไปไต้หวัน ออกทางเวียดนามอาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำ และถ้ามองในมุมของรัสเซียและพันธมิตรบริกส์ ปูตินมองว่าการเชื่อมโยงแบบนี้แหละครับ คือการทำลายกำแพงที่ชาติตะวันตกพยายามสร้างขึ้น ตะวันตกชอบใช้การคว่ำบาตรหรือการปิดล้อมทางทะเลมาบีบบังคับประเทศเล็ก ๆ แต่ถ้าโครงข่ายรถไฟหรือ rail link มันเชื่อมกันหมดทั้งทวีปเอเชียยุโรป เชื่อมจากเวียดนาม ลาว ไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ ขึ้นไปจีนทะลุไปรัสเซีย การขนส่งมันจะไม่ต้องพึ่งพาช่องแคบมาลากาที่อเมริกาคุมอยู่เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป
นี่คือการสร้างเส้นทางสายไหมใหม่ ในเวอร์ชั่นที่อาเซียนจับมือกันเอง โดยมีจีนและรัสเซียคอยสนับสนุนอยู่ห่างๆ การที่เวียดนามยอมให้ลาวใช้ท่าเรือหวุงอ่าง มันสะท้อนความสัมพันธ์แบบสหายร่วมรบที่แนบแน่นมากครับ สองประเทศนี้การเมืองการปกครองคล้ายกัน และมีความสัมพันธ์ระดับพิเศษที่ชาติตะวันตกเจาะไม่เข้า และนั่นทำให้เสถียรภาพของโครงการนี้มั่นคงมากครับ ไม่น่าจะโดนล้มกระดานง่ายๆ เหมือนโครงการที่ไปดีลกับพวกชาติตะวันตก ที่เปลี่ยนรัฐบาลทีก็นโยบายเปลี่ยนที ปี สองพันยี่สิบหก นี้ที่จะเริ่มสร้างถือเป็นจุดสตาร์ทประวัติศาสตร์ครับ แน่นอนครับการก่อสร้างผ่านภูเขาผ่านป่าดงดิบมันไม่ง่าย ใช้เวลาอีก สี่ถึงห้า ปีแน่ ๆ กว่าจะเสร็จ แต่แค่เริ่มตอกเสาเข็ม ทิศทางกระแสเงินทุนก็จะเริ่มไหลไปรอแล้วครับ ที่ดินแถวคำม่วน แถวชายแดนลาวเวียดนาม ราคาขยับแน่นอน และบริษัทโลจิสติกไทยต้องรีบปรับตัวครับ ต้องรีบไปดีลไปหา partner ในลาวและเวียดนามไว้เลย ใครขยับก่อนได้เปรียบก่อนครับ สรุปสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆอีกทีนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังหรือจับประเด็นไม่ทัน หนึ่ง. โปรเจกต์เปลี่ยนโลก รถไฟลาวเวียดนาม และการพัฒนาท่าเรือหวุงอ่าง เริ่มสร้างปี สองพันยี่สิบหก นี้แล้วครับ ของจริงไม่ใช่แค่ฝัน สอง. ลาวได้สิทธิ์เจ้าของ เวียดนามให้สิทธิ์ลาวถือหุ้นและบริหารท่าเรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ลาวมีทางออกทะเลเป็นของตัวเอง ลบคำว่า landlocked ทิ้งไปได้เลย สาม. ลดต้นทุนมหาศาล ค่าขนส่งจะถูกลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ดึงดูดการลงทุนเข้าลาวและอีสานของไทยได้มหาศาล และ สี่. โอกาสของคนไทย นักธุรกิจไทย โดยเฉพาะภาคอีสาน จะมีทางเลือกในการส่งออกเพิ่มขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาแค่ท่าเรือแหลมฉบังอย่างเดียว และภูมิภาคเราจะแข็งแกร่งขึ้นในสายตาชาวโลกครับ
นี่คือข่าวดีครับ เป็นข่าวที่ทำให้เราเห็นว่าเพื่อนบ้านเรากำลังพัฒนา แล้วเราต้องก้าวไปพร้อมกัน โลกยุคใหม่ ใครเชื่อมโยงเก่งกว่า คนนั้นชนะครับ และดูเหมือนว่าลาวกำลังเดินหมากตานี้ได้อย่างชาญฉลาดมากๆ ถ้าคุณชอบเรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ที่ไม่ได้มีแค่ข่าว แต่มีทิศทางให้คุณได้คิดต่อ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะครับ และถ้าใครมีความเห็นยังไง คิดว่ารถไฟสายนี้จะเสร็จทันตามกำหนดไหม หรือมองเห็นโอกาสอะไร คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน จำไว้นะครับ โอกาสไม่ได้ลอยมาหาคนที่รอ แต่เป็นของคนที่มองเห็นและคว้ามันไว้ก่อนสำหรับวันนี้ผมเคนห้องข่าวเศรษฐกิจลาไปก่อน สวัสดีครับ